อะไรกันครับ ฝั่งนี้เสียงเบา อ่ะมาฝั่งนี้บ้างคริสสิงโตเป็นอะไรกันนะ ยอมเขาไหม
ฮะ
ฝั่งนู้นยอมเขาไหม
อ๋อโอเค
คริสสิงโตเป็นอะไรกันนะ ข้างหลังคริสสิงโตเป็นอะไรกันนะ ถามเจ้าตัวบ้างดีกว่า
ไม่ต้องถามแล้วมั้ง
คริสสิงโตเป็นอะไรกัน
ผมตอบมาตลอดหลายปี เป็นพี่น้องกันครับผม ไปไหน
เป็นไงโดนดับไฟเลยเป็นไงตอบพี่น้องใช่ไหม
เป็นพี่น้องเป็นพี่น้อง
พี่พูดว่าพี่น้องใช่ไหม
เป็นพี่น้อง
ชัวร์นะ
ก็ชัวร์ชัวร์
พี่น้องนะ
พี่น้อง
ได้
ในตอนนี้สถานะของฉันคืออะไรในตอนนี้ ฉันยังสำคัญใช่ไหมแต่พอใครถาม ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เธอตอบเขา ฉันเป็นแค่พี่น้องกันคนที่ทำให้เธอยิ้มคนที่ทำให้สุขสันต์คนที่ทำให้เธอผูกพันคนที่ทำให้ประทับใจอยู่ทุกครั้ง คนที่ทำให้เธอหลงและเป็นคนคอยไปรับไปส่งอยู่ทุกวันอยากจะให้โอกาสเธอบอกกับเขาอีกสักครั้งแค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้ โอ้คนนี้รู้ไหมมันไม่น่ารักแค่พี่น้องที่ไหนเขาทำอย่างนี้อยากจะถามให้ชัดๆว่าพี่น้องภาษา อะไร
เธอนั้นรู้ดีว่าเธอกับฉันนั้นเป็นอะไรและเธอก็รู้ดี มันมีความหมายแค่ไหนจะไม่ใช่ความรัก เธอจะเรียกมันว่าอะไรเธอบอกเขา ว่าเป็นแค่พี่น้องกันคนที่ทำให้เธอยิ้มคนที่ทำให้สุขสันต์คนที่ทำให้เธอผูกพันคนที่ทำให้ประทับใจอยู่ทุกครั้ง คนที่ทำให้เธอหลงและเป็นคนคอยไปรับไปส่งอยู่ทุกวันอยากจะให้โอกาสเธอบอกกับเขาอีกสักครั้ง แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้ โอ้คนดีรู้ไหมมันไม่น่ารักแค่พี่น้องที่ไหนเขาทำอย่างนี้อยากจะถามให้ชัดๆพี่น้องภาษา อะไร
พี่น้องกัน
มีแต่พี่น้องกัน แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้ โอ้คนดีรู้ไหมมันไม่น่ารักแค่พี่น้องที่ไหนเขาทำอย่างนี้อยากจะถามให้ชัดๆว่าพี่น้องภาษา แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้ แค่เราสองรู้ดีเราเป็นอะไร แค่พี่น้องที่ไหนเขาทำอย่างนี้อยากจะถามให้ชัดๆว่าพี่น้องภาษา อะไร
เคนเชื่อมากครับผิดทาง stage อยู่ทางนู้น
เออ งอนละกลับดีกว่า
ปล่อยไปครับยิ่งเดินไกลแค่ไหนก็ต้องเดินกลับมาไกลแค่นั้น ไม่เพราะสุดท้ายแล้วเพลงต่อไปก็ต้องร้องด้วยกันอยู่ดี
ไม่ต้องพูด งอบ้างเออแบบเออคิดกลับมานะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้หรอ
ไม่ก็คุณไม่ฟังผมอธิบายไง
อ่ะ ฟังก็ได้ทำไมมันยังไง
น้องที่ผมหมายถึงอ่ะ ผมหมายถึงแบบนี้